ท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Roblox เหมือนเดิมนั่นเองอยู่ใน อี พี สอง map ขับรถกลางทะเลทรายนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาต่อ part เดิมนะคะ part อี พี สอง เนื่องจาก part ที่แล้วเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็หลุดรถแล้วก็รถปลิวไปยาวมากครับ part นี้แบบต้องแน่ใจว่าไม่จะไม่ไอ้นี่วุ่นวายอะไรจะไม่กดอะไรเลยนะครับ โอเคครับ ผมก็มาได้ไกลอยู่นะ แต่ว่ายังไม่เจอปืน ปืนก็หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ชิป ไป ไปครับ ชิป ไปครับ ลุย กดเบรกก่อน ไป เอารถไปไม่ได้ แป๊บ เกิดอะไรขึ้น แก๊สยี่สิบอยู่ อ๋อลืมปิดฝา ปิด เอ้ย ปิด ไปตามต่อ จะไปถึงให้ได้เลย หนึ่งหมื่นห้าพันเมตร ผมเพิ่มอีกห้าพันแล้วกัน ไม่รู้ อาจจะมีต่อ part สามก็ได้ ไป อ่า ไปได้แล้ว เย้ Let's go let's go คลิปนี้อาจจะมีความยาวหน่อยนะ แต่ว่าแต่ก็ช่างมันเถอะ ถึงแม้ว่าความยาวจะแค่ไหน ก็ยังไปต่อได้ ไปครับ ช้าจัง ขับช้ามาก เกิดจากอะไร ไปครับ ไปหาหมู่บ้านอันอื่นต่อ ผมยังไม่เคยถึงหนึ่งหมื่นเลยนะ เจอหมู่บ้านแล้ว ติดรถ ดึงเบรก ดึงเบรก เบรก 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 เบรกก่อน เบรกก่อน เบรกค่อยๆขยับไปข้างหน้า ไปขยับไปข้างหน้า พายุมารอก่อนทุกคน เฮ้ย ดึงเบรก จี๊ด รอแป๊บนึงทุกคน พายุมา นั่งอยู่ในรถเนี่ย ชิวๆ อันนี้อะไรผมอยากรู้ อ๋อ อันนี้แจ้งฉุกเฉิน แสดงว่าอันนี้ก็ไฟ สว่างเหมือนกันนะ นี่อะไรอ่ะ ไม่มี อันนี้การแจ้งเตือน อ๋อ ว่าจะซื้ออะไร โอเค เราพายุให้มันหายจางไปก่อน เหมือนว่าของในบ้านนี้น่าจะเยอะเหมือนกันนะ ถ้าไม่แน่ เดี๋ยวเรามาดูก่อน พายุเยอะมากเลย เยอะจริงๆทุกคน รอก่อน โอ้โน นานมากเลยทุกคน เปิดประตูไหม เปิดประตูเดี๋ยวเสียเลือด ลืมไป นานจังวะ รอแป๊บ นานมากๆเลยนะเว้ย ถ้าสนิมมันขึ้นไม่เป็นไร เดี๋ยวผม โอเค หายแล้ว สนิมไม่ขึ้น โอเค อุ้ย ข้างในมี อาร์ พี จี เย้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  ผมมาถูกบ้านแล้วสินะ แต่ว่าของมันน้อยมาก นำจ้องหน้าผมละ หืม ของอย่างน้อย อาร์ พี จี มา เดี๋ยว แง้งประตูก่อน แง้งอย่าให้มันออกมาได้ อืม ประมาณเท่านี้ อืม ทำไมตีไม่ได้ อ่า นี่ไง ได้ละ แตก อาร์ พี จี อาร์ พี จี นี่ครับปืน อันนี้ ติดไว้ในนี้ โอเค ผมเพิ่งปิด ไม้ตียุงผมอยู่ไหน ไม้ตียุงหายเฉย เอ้า ไม้ตียุงผมหาย มีสเปรย์ฉีดอยู่ นี่ไง ประตูขาดเยอะเลย ไป พอแค่นี้ครับ ไม้ตีของผมหายครับ อืม ใช่มัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวช่างมันเถอะ ไปครับ ไปต่อ โอ้ยเจ็บเจ็บคันคันแป๊บ หิวอาหารเหรอ ในบ้านไม่มีอาหารซะด้วย ไปไปไปรีบรีบรีบ เหมือนข้างหน้าจะมีนะ โอเค อาร์ พี จี ติดรถไปได้ ข้างหน้าขอให้มีปืน ขอให้มีปืน ขอให้มีอาหารด้วย แบตเหลือสิบหกแล้ว เบรกเบรกเบรกเออเออเบรก อาร์ พี จี อืม วุ่นวายนิดนึง เดี๋ยว อ๋อ มันโดน อาร์ พี จี ครับ ใส่ประตูรถ โอ้ย ฮะ โอ้โห ตายหนึ่ง มีอะไรจะสู้มันแล้ว ว้าย ผมว่ามีต่อพาร์ทสามเนี่ย โอเค ผมว่าพอแค่นี้ก่อนดีกว่า แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้า ไว้เจอกันใหม่นะครับ part หน้า bye bye ก่อนที่ผมจะไปนะครับ ผมฝากคนที่อยากเล่นกับผมนะครับ นี่ครับชื่อของผม นี่ครับ สามารถเล่น map อะไรก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น เบสบอล map ขับรถทะเลทราย Thailand Racing Brookhaven หรือจะเป็นดาบพิฆาตอสูรแบบ tycoon นะครับ แล้วก็สนามรถที่แข็งแกร่งที่สุด และหลบหลีกครับผม ใครที่อยากเล่นสามารถ add ชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย